ส่วนละตีเพิ่นมัดให้ก็น่ารักเลยบัดนี้ น้องๆแล้วเนาะ
งามเลยเด้บัดนี้โพ
งามเด้บัดนี้
ไผสีโบมัดผมใหญ่เลยเนาะ นี่คือแหละอันนี้เห็นบ่ สวย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคน โดยกลับมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้ว มาพบพ่อน้องอาตี้มื้อนี้กะ
ปะ
อยู่ดินใหม่ของเพื่อนผู้วงเพิ่นเนาะสบายดีน้องลิน
สบายดี
โดยมื้อนี้ก็มีน้องลินแล้วก็น้องหลาน้อยเพิ่นเนาะก็มานำกัน <laughs> โดยทางน้องเพิ่นขี่รถถีบมาแต่ว่าน้องอาตี้ก็ขี่อยู่ตอนนี้นั่งอยู่เนาะ <laughs> ทางเอื้อยแหล่กะผู้เนาะเอื้อยแหล่เพิ่น ยืนยังเนาะอยู่พุ่น ยินแต่เสียงเพิ่นเปิดเพลงเนาะเพิ่นเทือนเพิ่นเฮ็ดใหม่ จักสีอันเอาลงได้หรือบ่ <laughs> โดย เป็นจังได้น้องลินกินข้าวกับยังมื้อนี้
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
ไผตัดผมหน้ามาให้คือเป็นแนวนี้
ตัดเอง
เพิ่นเอิ้นผมอีหยังหน้าเนาะอันนี้ ผมแบ่ง <laughs> โดยตัดผมบ่เสิงกันดอกอันนี้ เดี๋ยวอันสีคิโลทีฟเนาะพี่น้องเนาะ สีคิโลทีฟสอนไปกับผู้วง <laughs> ผู้วงเหมือนไปแซ่นะ โดยเนาะเดี๋ยวน้องอาตีเปิดอันน่ะเป็นกล้องล้างก่อน เปิดแล้ว โดยเนาะตอนนี้กับน้องอาตี้กับผู้วงกับสิไปเบิ่งเยี่ยมยามเบิ่งดิน โดยตอนนี้น้องอาตี้ก็ขี่รถของผู้วงเพิ่นแต่ว่าน้องลินเพิ่นเป็นคนขี่มาเนาะมาแบบกลางแดดเลย น้องผู้วงเหมือนกับเปิดคลิปอยู่คนละแจ โดยเนาะตอนนี้น้องอาตี้กับไปมาเอ่ยจับมาขี่รถถีบนำกัน ให้เอ่ยเจ้าย่างไปเด้อ
เฮ้ย
โดยสบายดีน้องละน้อย
อะไรดี
หืม
เคยใส่หมวกเขาเปิดคลิปได้บอก
ได้สิเป็นอย่าง <laughs> เดี๋ยว ขี่รถถีบไปก่อนเด้อว่าสิเป็นจังใด
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคน โดยมื้อนี้ก็
โดยสบายดีผู้วง
สบายดี <laughs> แดดแห้งเนาะ
เนาะโห เดี๋ยวตอนนี้เราก็สิไปดินใหม่เนาะ
แม่น
มาแบบแดดๆเลย มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโอ้ยเนาะแดดคักอันนี้ บ่ได้มาหลายมื้อหลายวันแล้ว
ฟ้าเป็นกองลังเลย
จักเป็นจังใดแน่เนาะดินเพิ่นก็ได้
อยากไปทางดินใหม่เลยพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง
โดยเนาะตอนนี้สิขี่จักรยานไปที่ดินใหม่ <laughs> โอ้เนาะ
ไปสวนหอสอน
อ๋อเนาะดินเพิ่นก็ได้แห้งแล้งคักอีหลีนี่ <laughs> น้องอาตีก็มาฮอดแล้วเดี๋ยวสิจอดลงกันบัดหนึง อึบ จักสิเป็นจังใดเนาะ แห้งคักอีหลี มันแดดเนาะคือว่าเลย อ๋อที่ดินใหม่เพิ่นกันเนาะ <laughs> มันบ่มีหมองอยู่แล้วเนาะ
แดดแห้ง
แดดแท้อันนี้ <laughs> มาแบบตอนแดดๆเลยน้องภูวงกับอันนั้น อาภูวงกับน้องลอตี้นี่ หึ <laughs> โดยขึ้นมาแดดข้างเถอะ ฮ้อนบ่
ว้าโคตรร้อนเลย
เอาใส่หมวกเอา โอ้ได้แต่มาเยี่ยมมาเยี่ยม
แดดแห้งอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
มาเยี่ยมเมืองดิน
มาเยี่ยมเมืองนี้
<laughs> มาเยี่ยมแป๊บหนึ่งเลยกากลับเมื่อ
คนมาลบ ความต้นบอกหงของน้องแหล่แบบ
<laughs>
ใกล้แล้ว จนบ่มีใบเลย
โดยบ่ได้มาหลายมือเติบเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นข้าเวียกเพิ่น โอ้ต้นขายังเพิ่นกันเนาะ โดยคือมาห่อนแท้อันนี้
ต้นชะอมนี่มันเกิดได้ตี
เกิดว่า
แม่นเด้
เกิดใหม่เนาะ
เกิดในนี่มันนี่
ลูกน้อย ว้าหนาข่อยจนสิไหม
อันนี้ต้นมะกอกได้นี่นะมาปลูกกับแม่มือนะ ค่ะก็ยังเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้อง
โดย ตอนนี้ขึ้นมาห่อนแท้วะ
ห่อนแห้งเลยเนาะ
ข่อยจนเอาอันนี้กลัวผัว โดยเนาะ
อากาศร้อน
แบบมันบ่มีหม่องอันนะบ่มีหม่องเศร้าโฮมเลยมีแต่อยู่พุ่นแล้วเนาะอยู่เทียงพุ่น
ภูท้องฟ้า
<laughs> เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อเติบไปแล้วนี่เนาะ
แม่นแหละ
ได้มาตั้งแต่มาเบิ่งอะนะหัวหาหัวพุ่นแหละ ทางขาวหัวอันน่ะเปิดดินเพิ่นเนาะ
บ่ได้มาโดนแล้ว
ก็บ่ได้แวะมาเลย ทางเฮือนอันนะแม่น้องดอนบ่นะแล้วแล้วเนาะ แล้วแล้วเนาะ
ทำไมเขาขึ้นอยู่แล้วบ่เนาะ
<laughs> ยังตี้ยังบ่ทันทาสีเด้
บางเฮือนกับแบบ ขึ้นอยู่ยังบ่ได้ทาสีกะ
โอ้ โดย ขี่รถถีบมาค่ะยังขี่ได้คือเก่าแล้วนะ <laughs> ซับนี่แหละรถถีบขออยู่เฮือนนะแต่ว่าตีนแวบ
ก็น้อยกว่านี้เลย
น้อยกว่านี้บ่ ดูว่ามันต่ำกว่านี้บ่
สำนี้แหล้วเนาะ
ซ้ำกันแล้วขอย <laughs> ว่าสิไปอันจอดย่างอันอยุดแหละก็ขี่ไปถ่ายคลิป <laughs> ลงมาถ่ายคลิปปะนาง <laughs> แต่การ บ่ได้เปลี่ยนยางมัน ถ่ายกันเลยบ่มีแนวถ่าย มาก็มายืนตากแดดเนาะเฮากันเนาะ
แม่น
ก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
มันก็อันนั้นลงหน่อยหนึ่งเลย
โดยมันบดแน่แล้วตอนนี้ก็
ลงหน่อยหนึ่ง
3:30 3 โมงปลายแล้วเด้ เพิ่นเฮ็ดเฮือนแถวนี้สิแล้วเบิดเลยเนาะถ้าเพิ่นมาอยู่นี่มีหมู่แล้ว
แม่น เพื่อนน้องแหล่ยังบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดย มีแต่เฮากะ
ฟ้าทางฮ้อนทางแดดอันนี้
น้องลินเพิ่นนั่งถ่าอยู่ตู้พุ่นเนาะ
แม่น
อยู่กระต๊อบพุ่นแหละ ก่อนกี่ยืนนี่กันน่ะเนาะพ้นบ่ได้ตกแล้วก็แห้งเบิ่นเนาะขี้ดินเนาะ
แม่น
แห้งหมด
แห้งหมดเลย
โดย
มาตอนเช้าทางน้องเหลกอนามัยทางเฮือนซาน ทูผอกทูพื้นพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมาเยี่ยมยามทางดินนี่แหละ
กินข้าวกับหยังเพิ่นน่ะ
ข่อยบ่กินข้าวกับตำบักหุ่งแล้ว
กินข้าวกับตำบักหุ่ง <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
หัวเนาะใส่อิหยังอันนี้อิหยังอันนี้นะ
ฮะ
อิหยังเพิ่นเอิ้น
อันนั้นน้องลินเพิ่น ใส่มาซื่อๆ
<laughs> เลยเนาะ คือฮ้อนคักแท้อันนี้นะบ่
เจ้าของเขาเจ้าบ่ได้มาบ่เนาะเพื่อนหลังนี้
บ่ติ ไปเฮาก็เบิ่งซ้ำนี่แหละเฮาไปอันนั่งอยู่เที่ยงพู้ปะ
ไปหาน้องลินเพราะว่ามันแดดแห้งเนาะ
ฮ้อนแห้งอะลิ แม่นเลย
อ่ะบัดนี้
น้องลินเพิ่นก็นั่งถากับน้องละน้อยเพิ่นเนาะ มาเบิ่งก็ได้เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ซื่อ <laughs> มาจอบเบิ่งเนาะ โดย เพิ่นบ่ขี่รถถีบปะนี่
เพิ่นนั่นแหละ
โอ้ย
ข่อยบ่ขี่ดอก
นึกว่าให้เพิ่นขี่ให้ขี่นะแม่ออกกำลังกาย <laughs> ไปลอง
ข่อยทั้งขี่ทั้งจับกล้องบ่ได้ให้เพิ่นจับให้ใช่ไหม
บ่ มา ขี่ให้เบิ่งหน่อยแป๊บหนึ่งเด้อ
ไปจับนะ
<laughs> โดยก็ตอนนี้กำลังผู้วงเพิ่นกำลังสีลอดหัวออกไปเนาะ
โอ้
ให้เพิ่นขี่รถถีบออก ยังได้คอยขี่ขามได้บ่นี่สองสามอัน
ได้บ่
ได้อยู่ไปเลย อึบ ผู้วงเพิ่นสีเป็นคนถีบไปหาเถียงเพิ่นในบัดนี้ <laughs> กินนี่น้องอาตีถีบมาเมื่อยค่ะ <laughs> โดย
ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้อง
ไปไปเลย กลัวผัวไปนั่นแหละไป เพิ่นถีบไปงานไปทำงานเพิ่นก็แบบนี้แหล้วเนาะอย่าถีบไว้แล้วเด้คอยไปไหม หมดทันได้คอยนี่ บ่ให้คอยขี่น้ำเลย ขึ้นแล้วจอดจอด เมื่อยย่างไหมมันแดดนะ
ขึ้นได้บ่
ได้ไป
มันบ่ยันตกสิ
ย่างยังตก <laughs> ตกกระเจ็บสิสื่อแล้วเนาะ <laughs> โดย
ระวังนะ
ไปเลย
ข่อยละเกือบหงายเมื่อกี้นี้
มามา ตก
มาที่ตูบน้อยเหมือนเดิม เบรกบ่อยู่นะ
โดยเนาะคลินิกกับทั้งผู้วงเพิ่นขึ้นรถบ่แพ้ <laughs> เกือบตามก้นรถเพิ่นเอง <laughs> โดย
มาเห็นนี่เลย
เพิ่นขึ้นรถถีบบ่แพ้
อย่ามามันเบิ่งนะ
เป็นจังได เป็นจังไดกินนี่นะ
โอ้
ครึ่งหลดบ่แพ้
เด็กอันนั้นเด็กหลดบ่อยู่นะ
บ่ เพิ่นเฮ็ดเกือบไปตามป้ายรถตัวเอง โอ้ยเนาะเป็นจังไดฮ้อนบ่ เป็นจังไดน้องละน้อย
ห่อน
คือบ่มัดผม บ่ฮ้อนบ่
เออคอยสิมาสบายดีน้องลินลืมเลย
ใส่ยางยางกันนี่หาน้องลิน ยางอันนี้นะเห็นบ่ ยางหาดู
เด็กหลดพออยู่ของพี่น้อง
มันเอื้อยสิมัดผมให้นี่ จับกล่องให้เอื้อยดู
มาหาทางน้องลินก่อน
ให้มันเห็นเอื้อยเด้อ
สบายดีน้องลิน
สบายดี
สบายดีน้องละน้อย
ฮ้อนฮ้อนขนาดนี้ก็บ่มัดผมเลยอิหยังอันนี้
สบายดีเนี่ยล่ะ
สบายดีไหม สวัสดี
น้องละน้อยฮ้อนเพิ่นก็บ่มัด
เอาเปียให้น้องเนี่ยล่ะ
เพิ่นบ่มักอันน่ะ
เปียให้น้องเนี่ยล่ะ
เพิ่นบ่มักหัดผมบ่คือจังได
ไม่เห็นเพิ่นบ่มาหัด
บ่มัดสูงสูงมันจังเย็นนะบรรยากาศฮ้อนนี่มุดมัดได้ จุ๊บ
ฟ้าตัวเพลงอะนะ
เพิ่นเปิดเพลงคักเนาะ
โอ้ยขักขนาด มันสิบอติดบ่ติ
ยังบ่ฮู้เด้ข่อยก็เนาะถ่ายนำกันอยู่ ถ้าติดก็เอาลงบ่ได้ เพิ่นเปิดเพลง
เพลงไทย
บ่ต้องแก้เด้อ เอ้ยน่ารักน่ารักบ่นี่ มันก็น่าหักเลยเด้ ดีกว่าปล่อยผมเนี่ยเนาะ
นี่น่ารัก น่ารักจัง
น้องละน้อย กินข้าวหลายๆเด้อโตแห่งจอยนะ
ทำไมพี่น้องทางสวนละตีเพิ่นมันให้กะน่ารักเลยบัดนี้ น้องๆแล้วเนาะ
งามเลยเด้บัดนี้โพ
งามเด้บัดนี้
ไผสิบ่มัดผมใหญ่เลยเนาะ นี่คือไอ้แหล่อันนี้เห็นบ่ สวย
อุ้ย คิดว่าเท่สุดดอก
น้องลินน่ะไผเปียผมให้เจ้าล่ะ
ไปบนนี้
เปลี่ยนแต่มือได้ละ
น้องลินเปียแต่มือได้ผมน่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวาน
น้องลินคือเป็นอย่างนั้น ป้าสีมือดีได้เนาะสันนี่เนาะตั้งแต่มือว่านนี้เพิ่นว่ายังงามคือเก่าอยู่สีผม โดย ว้าแดดเนาะมื้อนี้ก็ได้
อากาศก็แดดมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โอ้รถนี่นะรับรองว่าพายอยากได้นี่ซื้อเอา
แน่รถของ
โดย โดย เสียงน้องละน้อยยำน้ำแข็ง คือบ่เห็นสิคือไอ้แหล่เลยเนาะหนานี่เบิ่งดูไอ้เบิ่งดู
คือเด้อ
คือไผนี่นะ น่ารักกว่าเอื้อยเด้
คือเอลตีบ่
แม่นบ่
อุ้ยงามเด้น้องข่อย
ว่าย่องย่องน้องสาวว่ะ
น้องไผนี่นะ บ่น้องไผคืองามแท้
งามคือเอื้อยบ่ น้องลิน
เบิ่งในคิวทั้งน้องละน้อยมีผมแม่พี่น้องแต่คิวของน้องแหล่บ่มี
ว่าคิวข่อย คิวข่อยแฮงบ่มี เรายังคิวน้องละน้อยเนาะ
น้องละน้อยนี่
คิวเพิ่นนี่มีได้นี่ปิ่นมาเอื้อยด้วยล่ะ
แบบมีคิวได้เพิ่น
เนาะ มีอนาคตตานำเด้น่าฮัก
ป้า
แต่ว่าทางเฮานี่อึดคิวเนาะ
แม่น
หากับบ่พอ <laughs> แนมหาบ่พอเลย
ยังยิ้มหน้ากันเลย เบิ่งได้เพิ่นยิ้มนะ
น้องลินได้สะปีหน้าว่าน้องลินนะน้องลินนี่
น้องลินได้มีอยู่บ่คิวเลยเบิ่งดู
ผมหนาหน้าผมหนามาบัง <laughs> บ่เห็น
บ่มี
มีอยู่
มีอยู่ทางน้องลินกะ
สาวนั่นเลย วันนี้เพิ่นพักเฮียนบ่วันนี้
แม่นมือวันจันทร์ก็ไปโรงเรียนแล้ว
วันอาทิตย์เนาะ มานั่งอยู่กับต๊อบเพิ่นนี่แหละ น้องอาตี้สูบบ่ไหวและแดดแห้งโพด <laughs> เนาะ เพิ่นก็นั่งอยู่ในแม่นี่ขึ้นมานั่งทางพี่ฮอดได้
แม่น ใจ
บ่เมื่อยแข้ง
ฮ้อน ผมได้สัก
เพื่อนเพิ่นแถวนี้แล้วบ่เลยเนาะ
แม่น
มีแต่เพิ่นสิอยู่เลยแหล้ว
นี่นะคะเจ้าเห็ดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ปิ่นกล้องใส่กันอยู่เฮาสองคนนี่ <laughs>
ละน้อยผู้มาน่ารักแต่เอาอีกแล้ว
ผู้เพิ่นนุ่งชุดเนาะนุ่งชุดใหญ่
เฮ้ยแหงยิ้มแหงงามละน้อยนี่
สองคนนี่พากันขี่รถถีบมาแต่เพื่อนแม่เพิ่นผู้ใดเนาะ
สุเพิ่นมาสองคนเพิ่นมาเห็นทางน้องแหล่อยู่พี่พ่อแม่พี่น้อง
รถถีบเอลินเพิ่นขี่รถถีบตัวใหญ่
ทางน้องลินก็มีคิวว่าน้องแหล่อยู่พ่อแม่พี่น้องสายตาหนนะ
น้องละน้อยก็ขี่เดี๋ยวนี้ ว้าเสียงหยำน้ำก้อนดังอันน่ะน้ำแข็งหยำดังกรอบกรอบเนาะ
แบบแดดแห้งพ่อแม่พี่น้อง จนได้มาลบมาลี่อยู่นี่
<laughs> มาลบมาเลย น้องลินเพิ่นจักปีน้องลินจักปีแล้วจ้ะละ
จักปีแล้วล่ะ
12 ปี
12บ่
ถ้าน้องลิน12 ปีพ่อแม่พี่น้อง
น้องละน้อยนี่ฮอดแล้ว9
อะไร
ปีปลายพุ่นแล้วเนาะ
น้องละน้อยประมาณ8-9 ปีนี่แหละ
อะไร
แขวเพิ่นหล่อนแต่โดนน่ะเด้
แม่นหล่นแล้ว
9 ปีแล้วบ่เจ้า
ฮะ
เงินอะไรเงิน
เอ้ยก็บ่ฮู้แล้ว
เฮือนเพิ่นนั่นแหละเนาะ แต่ว่าหัวเพิ่นนี่แบบหาอันนาไข่เฮารีบเนาะ
แม่น
มันยังบ่ออกต้องซื้อแนวรีดมาเด้อถ้ามีเงินนะ รีดไข่มันออกได้นี่ มันรีบเบิดแล้วเนาะแต่ว่ามันติดอยู่ในอันนี้ในผม
มีแต่น้องทิ้งโทยน้องบ่ได้มานำเนาะ
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
แม่
มีแต่เฮาตอนแรกมาสองคนกับผู้วงเพิ่นว่านั่งไปนั่งมาผัดโพโวสองเอ้ยน้องเพิ่น <laughs> โดย
ขี่รถถีบมาพ่อแม่พี่น้อง มาเยี่ยมดินมื้อนี้ก็แบบแดดแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องแบบ ฝนบ่ตกเลย
ทางนี้จะเป็นเพื่อนแม่ผู้วงเนาะออกไปทางนี้
มีได้ละ มือตื่น
แต่ว่าออกไปทางนี้นี่
เห็นนั่นนี่ได้น้อยเด้อ
ออกไปทางเพื่อนน้องอาตี้แล้วก็บรรทัดเนาะมันมีทางสองเส้น โดย ก็ออกไปทางนี้แล้วขาเมืองมันก็ใกล้แน่เนาะทางภูมันจะเป็นทางใหญ่ มันก็โค้งหน่อยนึง ฝนก็บ่ได้ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มืดครึ้มอยู่
ฝนบ่ได้สิตกดอก
ฮ้อนแห้งเลย เพิ่นสิเมื่อเฮือนแม่เพิ่นอยู่บ่มื้อนี้หรือว่าจังใด
แม่นสิเมื่อเฮือนแม่ก่อนแล้วก็
อืม
สิว่าสิไปไสน้อ ไปสูบพื้นซอยเพิ่นบ่บ่แม่นเพิ่นสูบแล้วล่ะบ่ป่านนี้
อืม <laughs> โดนแล้วเนาะเมื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเลยได้สาเหตุใด
มื้อเช้านี้ก็ทางน้องแหลก็ อนามัยทางเดินบ้านอยู่กับแบบ
เด้อนี่น้องน้อง
แม่เพิ่นก็อ้ายทงเพิ่นก็แบบไปทางนั้นเพิ่นก็โทรมาว่า
น้องหลาน้อย เบิ่งเอ่ยสิใส่ให้เด้อ จับดูน้องลินมายืนจับอยู่พี่ละ
น้องลินไปอันสูบพื้นซอยแม่เด้อทางน้องแหล
เบิ่งสิใส่ผมให้อันนี้ ใส่ผมให้น้องละน้อย ใส่โบเนาะ ปิ่นมาดูบัดนี้ โอเคบ่ ก็หนาหักเด้อเพิ่นใส่โบเลย ผมเพิ่นบ่อยากเกิดทอกันบันไดเนาะโบของไอ้แหล่เด้นี่ แต่ว่าผมเพิ่นนี่สิบ่ยาวทอกันเนาะบางนี่ อันข้างหลังนี่ย้อยลงมาอยู่ <laughs> เลย น่ารักแล้วบัดนี้ เบิ่งบ่จับผมนั่นล่ะ ต้องเฮ็ดอาบน้ำอยู่บ่กลางคืนเพิ่นอาบน้ำอยู่บ่
อาบน้ำอะไร
อาบน้ำเอ้ยแหละเพิ่นว่า ต้องเฮ็ดความสะอาดแลใหญ่เลยเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นตอกนั่นตอกนี่เนาะ แต่ว่าเสียงเพลงก็มีอยู่เด้ ติด
ละน้อยนี่ ชุดน้ำแม่นะกินข้าวกับหยังละน้อย
กินกับตำมังหุ่งเพิ่นว่า
ละน้อย ข้าวกับหยังนะแม่ หื
ผู้วงเพิ่นใส่หมวกเลยเพิ่นฮ้อนแฮง
ชบคือแดงค่ะเนาะเบิ่งในกล่องเอ้ยนี่ชบคือแดง
เพิ่นลักทาลิปเอื้อยบ่จ้ากน้องละน้อยแหน่ยิ้มแล้วแม่นแล้วนี่
แม่เสือนะเอาขึ้นเนี่ยละไป
น้องลินเพิ่นเนาะ คือว่าน้องละน้อยได้ยินแม่ว่าอันสิเอาเข้าโรงเรียนบ่
แม่น
ให้เพิ่นเรียนอยู่ไสน่ะ
เฮียนน้ำเอยลินอะไรวะ
ให้เรียนนำเอื้อยเพิ่น
มือได้ดอก
อ๋อ
ยังเฮียนอยู่บ่ละน้อย
แหละ
เจ้าอยากเรียนอยู่บ่ล่ะ
ถามเขาเพิ่นก็เดี๋ยวเฮียนเฮียนหยัง
หึ น้องละน้อยนี่เพิ่นยังอัน
แม่ว่าว่าให้น้องเอาที่ช่วงเช้าค่ะ ที่มือนี่
ยังติดแขวนะลิน
เพิ่นอยากเรียนแล้ว
ลินยังติดแขวนี่ พี่นะเจ
กี้นี่เพิ่นละผมเบิ่งเพิ่นทุกสิฮ้อน
เออ
บรรยากาศฮ้อนเบิ่งแห้งละผมเนาะ
ทางน้องลินเพิ่นก็สิไปโรงเรียนเต็มโตแล้วบัดนี้
น้องละน้อยก็สีขาวน้ำเอื้อยเนาะ
ฮ้อนบ่ละน้อย ฮ้อนหรือเย็น ไผเคยมา
นี่รถเพิ่น รถดินเพิ่นนั่นนี่
ได้ละ
เพิ่นแต้มเอาน้ำแต้มเป็นกระต๊อบเพิ่นได้นี่เนาะย่อไปเมียนอยู่ดินเพิ่นเด้
ไม่วันแต่ดู
เราไปเมียนอยู่ดินข่อยมันจะผมเนาะเวลามาแล้วก็มานั่ง
เออเฮามาจอบดินเฮากันนอนจักสองสามตื่นจังเมื่อ <laughs> มันมีกระต๊อบเด้เนาะ
แม่น
<laughs> โดยเนาะบัดนี้ก็มีแต่เฮาสิจบคลิปแล้วก็เฮาก็ไปเฮือนแม่เพิ่นเนาะแล้วก็ออกมาทางนั้นเลยเนาะบัดนี้ก็มีแต่น้องอาตี้ก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะสบายดีเด้อทั้งผู้วง
แม่น สบายดี
โดยสบายดีน้องลิน
สวัสดี
โดยน้องละน้อย
สบายดีสน
ปินมาพี่ละ
น้องลิน
น้องละน้อย
สบายดี
สบายดี
สวัสดีจะสบายดีหลังเสือี
ละน้อยสบายด
ดี
สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีละน้อย
น้อยเฮ็ดดี
โดยเนาะตอนนี้ก็น้องอาตี้สิจบคลิปไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยกะมื้อนี้กะมาแวะมาเบิ่งดินผู้วงเพิ่นว่าเป็นจังใดเนาะบ่ได้มาโดน ก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตี้ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ไปแล้วเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี